ปู่แม็กเคยสอนและให้ข้อคิดบางอย่างกับเบนเอาไว้ว่า การเป็นฮีโร่มันไม่ได้เกี่ยวกับการที่คนอื่นรู้ว่าเราทำดี แต่อยู่ที่เรารู้แก่ใจว่าเราทำซึ่งก็ตรงตามชื่อคลิป วันนี้ผมอยากมาพูดถึงเหตุการณ์ต่างๆ ที่เราสามารถเรียกเบนได้เต็มปากว่าฮีโร่งั้นผมขอเริ่มด้วยอะไรเบาๆก่อน อย่างแจกเงินจากตอน Ready to Rumble ตอนนี้เริ่มขึ้นจากเบนได้เผลอทำโน้ตบุ๊กของเกวนพัง โดยไม่ได้ตั้งใจ ซึ่งเขารู้สึกผิดและอยากรับผิดชอบกับการกระทำเลยคิดวิธีหาเงินมาซื้อคืน จนบังเอิญไปพบกับใบปลิวการแข่งขันมวยปล้ำที่ชิงเงินรางวัล 10,000 ดอลลาร์ เมื่อเห็นลู่ทางมาขนาดนี้ เบนก็ไม่รอช้า แปลงร่างเป็นโซอาร์มเข้าแข่งขัน ชนะจนได้ไปถึงรอบชิง ด้วยความที่เงินรางวัลมันเยอะขนาดนี้ทำให้คู่ชิงอย่างพี่เม่นและพี่เคเข้ามาขู่เบนเพราะทั้งคู่ก็ร้อนเงินเหมือนกันพอรอบชิงมาถึงเบนก็ได้สู้กับพี่เคแต่เนื่องจากเขาดันมีสี่แขนกติกาเลยโดนเปลี่ยนให้สู้แบบ 2-1 ถึงแม้ในช่วงแรกเบนจะเสียเปรียบ แต่เขาก็สามารถพลิกเกมจนล้มทั้งคู่ลงไปได้ หลังจากรับเงินรางวัลไปแล้ว ระหว่างทางขากลับเบนก็ได้ไปเห็นว่าสองพี่น้องกำลังโดนมาเฟียทวงหนี้และขู่จะฆ่าแม่ เพราะพวกเขาไม่สามารถชนะการแข่งขัน เพื่อหาเงินมาคืนหนี้พนันได้ เบนที่เห็นท่าไม่ดีเลยลองไปคุยดู และตัดสินใจช่วยทั้งคู่หาเบาะแส จนตามมาเจอพวกมาเฟียทั้ง3คนเลยช่วยกันตะลุมบอลกระทืบพวกมาเฟีย ช่วยแม่ และตบบอสของแก๊งลง ถึงแม้พวกเขาจะช่วยแม่สำเร็จ แต่ยังไงฟาร์มก็จะถูกยึดอยู่ดีเบนเลยตัดสินใจยกเงินรางวัลที่เขาได้มาให้กับครอบครัวนี้เพราะคิดว่ายังไงสองพี่น้องกับแม่คงจำเป็นต้องใช้เงินมากกว่า ส่วนตัวเขาขอกลับรับผิดกับเรื่องโน้ตบุ๊กเอง แต่เรื่องก็มาหักมุมตรงที่ว่าโน้ตบุ๊กไม่ได้พัง และเบนก็ต้องทำงานบ้านฟรีไปอีกยาว มันไม่คุ้มค่าจากตอนเฟม ตอนสมัยวัยเด็กของเบนตัวละครอีกคนหนึ่งที่เป็นคู่ปรับและร้ายกาจอีกคนคงไม่พ้นเควินเลวิน โดยในตอนเควิน11เบนได้ไปสนิทและรู้จักกับเควิน พวกเขาทั้งคู่ได้ไปเกาะเรื่องเกรียนๆทั่วเมือง จนถึงจุดหนึ่งที่เบนเริ่มรู้สึกว่าเควินทำเกินไปและล้ำเส้นจะฆ่าคน เขาเลยกะจะหยุดเควิน ซึ่งเควินก็ได้ดูดซับ DNA จากออมนิทิกจนใช้พลังได้ แต่มันก็แค่เสี้ยวเดียวเท่านั้น แน่นอนว่าของก๊อปย่อมแพ้ของแท้เป็นธรรมดา เมื่อสู้ไม่ได้ พี่แกเลยเหลี่ยมทำเป็นแกล้งแพ้ แล้วจะกลับตัวกลับใจ ด้วยความที่เบนใจอ่อน เลยเผลอพลาดท่าโดนเควินจับตัวเพื่องัดออมนิทิกออก แต่มันก็ดันสร้างคลื่นระเบิดจนทำให้เควินกระเด็นออกมา โดยเควินได้รับผลข้างเคียง ที่ทำให้เขาสามารถใช้พลัง และแปลงร่างเป็นเอเลี่ยนได้อย่างสมบูรณ์ แต่ก็ต้องแลกกับการคืนร่างเดิมได้แค่แป๊บเดียว เขาได้ใช้พลังใหม่นี้ในการก่ออาชญากรรม และโบยความผิดให้เบน และเนื่องจากวีรเกียนที่เควินได้ก่อขึ้นบ่อยๆจนเป็นข่าว มันเลยมีการก่อตั้งหน่วยพิเศษสำหรับจัดการภัยร้ายนอกโลกที่มีเป้าหมายหลักๆ คือการกำจัดพวกเอเลี่ยนหลังการเล่นไล่จับกับเควิน เบนก็รู้ข่าวอีกทีว่าเขากำลังสร้างเรื่องที่สะพานโกลเด้นเกต ครั้งนี้เบนตั้งใจจะไปจัดการปิดบัญชีเควิน เขาได้เข้าไปท้า และบอกว่านี่มันเป็นเรื่องระหว่างเราสองคน คนอื่นไม่เกี่ยว พอได้ฟังแบบนั้น ทั้งคู่ก็ใส่กันยับ และจบลงที่เควินหมดพลัง ถึงแม้ตอนนี้เบนจะโคตรร้อนและไม่พอใจกับเรื่องเลวๆที่เควินทำมามากแค่ไหนแต่เขาก็ควบคุมอารมณ์เอาไว้ทำหน้าที่การเป็นฮีโร่ไม่ตัดสินใจจัดการซัดเควินเข้าที่หน้าเพราะเขาคิดว่าคนอย่างเควินไม่ได้มีค่าพอที่เขาจะลงมือพอเควินได้ฟังแบบนี้มันทำให้เขาเดือดจัดจนกลายพันธุ์ขึ้นมาแล้วพลิกกลับซัดคืนจนเกือบฆ่าเขาได้แต่เบนก็ถูกช่วยไว้จากคนที่คิดจะไล่ล่าเขาพอเบนได้เปลี่ยนมุมมองให้เห็นว่าเอเลี่ยนทุกตัวไม่ได้เลวและตัวร้ายทุกตัวก็ไม่ใช่เอเลี่ยน ไม่ได้อยู่ที่ของแต่อยู่ที่คนจากตอน The Final Battle Part 2 ตอนนี้เบนได้สู้กับวิลแก๊กที่ tag team คู่กับอัลบิโดและแน่นอนทั้งคู่มีความได้เปรียบอย่างมากแต่พี่หมึกแกก็ยังเล่นสกปรกโดยการจับตัวเกวนกับเควินไว้มันบีบให้เขาไม่มีทางเลือกนอกจากต้องส่งออมนิทริกให้หลังจากเบนได้สูญเสียออมนิทริกเขาก็เริ่มรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่าขึ้นมาคิดว่าตัวเองไม่คู่ควรอีกแล้วกับคำว่าฮีโร่เขาเลยขอให้ปู่หยุดรถแล้ววิ่งออกมานั่งคนเดียวเกวนเลยตามมาดูพร้อมให้กำลังใจว่ามันมีตั้งหลายครั้งที่เบนช่วยคนโดยที่เขาไม่ต้องพึ่งออมนิทริกเลยด้วยซ้ำมันไม่ได้อยู่ที่ของที่ทำให้เขาเป็นฮีโร่มันอยู่ที่ตัวเบนต่างหากถึงแม้จะพูดมาขนาดนี้เบนเขาก็ยังไม่เชื่อเขาคิดว่าสิ่งที่เกวนพูดมันผิดเขามองว่าความเป็นฮีโร่มันเป็นเพราะนาฬิกามากกว่าไม่มีมันเขาก็ไม่มีค่าหลังจากนั้นเบนก็เดินออกไปเขาตะโกนเรียกชื่อแอสมัสขอร้องให้มาช่วยลุงแกก็โผล่มาทันทีและเริ่มด้วยการอธิบายเหตุผลว่าจริงๆแล้วออมนิทริกไม่ได้ตั้งใจจะส่งมาให้เบนแต่กะส่งมาให้ปู่ต่างหากพอได้ยินแบบนั้นเบนยิ่งไม่เข้าใจถามต่อว่าทำไมไม่ยอมเอาคืนไปแอสมัสเลยตอบว่าเพราะปู่แม็กคิดว่าเบนเหมาะสมเลยไม่เอาคืนและถึงแม้เบนจะมีข้อเสียอย่างการทำอะไรไม่คิดในหลายๆครั้งแต่เบนก็แสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญไหวพริบในการใช้ออมนิทริกแบบที่ตัวเขายังคิดไม่ได้เขาเข้าใจที่แอสมัสพูดแต่เขาก็ยังมีคำถามว่าตัวเขาไม่มีออมนิทริกอีกแล้วและมันต้องทำยังไงเขาถึงจะชนะวิลแก๊กและกอบกู้โลกได้แอสมัสเลยถามกลับไปว่าไม่มีออมนิทริกแล้วไม่อาจจะชนะได้ง่ายๆงั้นเหรอเบนเขาก็เริ่มคิดได้ทันทีส่วนลุงแกก็ยิ้มพร้อมบอกว่าดวงดาวนี้อากาศดีจริงๆพอคิดได้ว่าการเป็นฮีโร่จริงๆมันคืออะไรเบนก็กลับไปรวมตัวกับทีมปู่ด้วยความมั่นใจพร้อมแผนเขาใช้คำสั่งบึ้มนาฬิกาแล้วไปปล้นอัลติเมทิกจากอัลวิโดกระทืบพี่หมึกและกอบกู้โลกได้สำเร็จ เบนสละชีวิตจากตอน The Ultimate Sacrifice ตอนนี้เริ่มต้นด้วยการเกิดเหตุการณ์แปลกๆขึ้น เพราะอยู่ๆเบนก็ได้เสียการควบคุมตัวเอง และปรากฏว่าร่างอัลติเมทฮิมังกาซอร์มีจิตใจนึกคิดเป็นของตัวเอง และไม่ยอมคืนร่าง เกวนเลยพยายามใช้เวทมนต์ในการทำให้เบนกลับร่างเดิม แต่มันก็ดูเหมือนจะไม่ได้ผลอะไร เธอเลยตัดสินใจไปพาตัวจิตแพทย์มา ซึ่งหมอก็ทำการรักษาแบบปกติ และจะทำการสะกดจิต จู่ๆอัลติเมทฮิมังกาซอร์ก็เกิดคลั่งแล้วหายไป เหลือไว้แค่อัลติเมทิกส่วนเบนได้ฟื้นขึ้นมาในสถานที่แปลกๆ ที่นั่นเขาได้เจอกับร่างอัลติเมททั้งหลาย พวกมันเล่าเรื่องทุกอย่างให้เบนฟังว่า พวกมันก็มีชีวิต มีหัวคิดหัวใจ แต่เป็นเพราะเบนนี่แหละทำให้พวกมันต้องติดที่นี่ และทางออกเดียวที่จะเป็นอิสระ คือต้องโยนเบนลงไปในหลุมเพลิง ซึ่งแน่นอนมีหรือเบนจะยอม เขาพยายามสู้กลับและได้เกวนตามมาช่วย หลังจากเล่นไล่จับกันสักพักมันเริ่มทำให้เบนของขึ้นและกะจะทำลายพวกอัลติเมทให้สิ้นซากเพื่อช่วยเบนแต่เบนก็ห้ามไว้พร้อมตัดสินใจจะทำเรื่องที่ถูกต้องโดยการเสียสละชีวิตตัวเองเพื่อให้เหล่าอัลติเมทได้มีชีวิตต่อไม่ต้องมาโดนกักขังอีกเมื่อเขาได้กระโดดลงไปกลับพบว่าตัวเองตื่นขึ้นมาและยังไม่ตายแอสมัสที่ถูกเควินตามมาให้ช่วยเลยทำการอธิบายว่าเป็นเพราะเบนตั้งใจจะสละชีวิตตัวเองเพื่อเหล่าอัลติเมทจากใจจริงอัลติเมทิกมันเลยตอบสนองต่อเจตนารมณ์นั้นทำให้มัน reset ตัวเองซึ่งหลังจากซ่อมอัลติเมทิกเสร็จแอสมัสก็เอ่ยปากจะพาพวกอัลติเมทไปหาที่อยู่ก่อนจะจากกันฮิวมังกาซอเลยได้โอกาสมาบอกเบนว่าพวกเขามองเบนผิดไปแต่เบนก็ไม่ได้ติดใจอะไร เลือกเพื่อนก่อนพลังจากตอน The Ultimate Enemy Part 2 ช่วงในเรื่องสุดท้ายของการสู้กับไดอากอนวิลแก๊กได้ใช้จังหวะหลอกล่อและชิงพลังของมันมาทำให้พี่หมึกเรามีพลังที่โคตรเทพและเยอะมากๆเขาเลยกะจะตามหาเบนเพื่อจะได้ปิดฉากสู้กันให้รู้แล้วรู้รอดไปเลยซึ่งหลังเจอหน้ากันเบนเลือกจะไม่แปลงร่างเป็นเอเลี่ยนแต่เลือกใช้ดาบเอสคารอนแทนเขาใช้มันต่อสู้และดึงเอาพลังของไดอากอนจากวิลแก๊กมาเป็นของตัวเองได้ณจุดนั้นเบนได้กลายเป็นคนที่ทรงพลังที่สุดในจักรวาลด้วยการครอบครองอัลติเมทิกซ์ดาบเอสคารอนและพลังแห่งไดอากอนวิลแก๊กเลยใช้จังหวะนี้ในการยั่วยุท้าเบนให้ใช้พลังกวาดล้างคนชั่วๆให้หมดจักรวาลเลยเบนเริ่มมีความคิดลังเลและก็เริ่มฟังคำแนะนำของวิลแก๊กเพื่อนๆที่เห็นท่าไม่ดีเลยพยายามมาคุยเพื่อไม่ให้เบนไปทำแบบนั้นแต่พี่หมึกแกก็ยังไม่ยอมหยุดปั่นเกวนเลยบอกให้หุบปากหมึกหมึกไปพร้อมเตือนสติเบนด้วยความสับสนเบนเขาเลยขอใช้เวลาคิดสักพักแล้วเดินออกมาเขาได้นึกย้อนถึงเรื่องราวต่างๆที่ได้เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปกับเพื่อนการปกป้องจักรวาลการที่ได้ช่วยเหลือคนระหว่างทางตอนนี้เขาตัดสินใจได้แล้วว่าจะทำยังไงกับพลังเบนตั้งท่าขึ้นมาแล้วใช้พลังเปลี่ยนทุกคนแต่ไม่ได้เปลี่ยนนิสัยใจคอแค่เปลี่ยนทุกคนที่โดนพลังของไดอากอนให้กลับมาเป็นคนปกติแล้วคืนดาบให้แอสมัสซึ่งแอสมัสก็มีเซอร์ไพรส์มาให้โดยให้ออมนิทิกอันใหม่เวอร์ชันสมบูรณ์แทนที่อัลติเมทิกที่เขาปลดออก เป็นไงกันบ้างครับกับเหตุการณ์ที่ผมยกมาในวันนี้สิ่งหนึ่งที่เบนมักจะชอบโชว์ให้เราเห็นบ่อยๆเลยเนี่ยคือการรับผิดชอบเสียสละให้อภัยผู้อื่นเขาพิสูจน์ตัวเองเสมอว่าทำไมเขาถึงคู่ควรกับออมนิทิกครั้งแล้วครั้งเล่าแม้หลายๆครั้งเมื่ออาจจะมีบ้างที่เขาทำตัวกินเกียนและทำให้คนอื่นเดือดร้อนแต่ทุกครั้งที่ผิดสิ่งหนึ่งที่เขาจะทำเสมอคือการรับผิดชอบพยายามแก้ไขสิ่งต่างๆให้ดีขึ้นไม่ว่าปัญหาเขาจะตีเนียนหรือทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ก็ได้ยังไงถ้าทุกคนชอบอันไหนหรืออยากเสริมเหตุการณ์ไหนก็เม้นมาให้ผมอ่านได้เช่นเคยนะครับ